สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องนะครับวันนี้บาวโบอยู่ที่เนี่ยสักอ่า สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะช่องนนทรีเนาะพี่น้องเนาะตรงถนนนราธิวาสตัดกับถนนสาทรเหนือและสาทรใต้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บาวโบเอง มาเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะฝากต่อทุกท่านเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนะฮะหรือว่าวิวยามค่ำคืนนะกะสิสวยงามแตกต่างกับวิวยามกลางเว้นคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะสังเกตเห็นในด้านหลังของบาวโบจะเห็นตึกที่มีรูปทรงแปลกตาสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเปิดไฟ แบบอลังการตื่นตาเลยทีเดียวเนาะในหลายคลิปที่บาโบเคยถ่ายให้พี่น้อง รับชมน้ำบาโบแต่ว่า บ่ได้เคยถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อมื้อนี้มีโอกาสดีเนาะพี่น้องเนาะได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว้าวเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาขึ้นไปบนสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะแล้วจะถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆข้างให้พี่น้องเบิ่ง ตึกที่มีรูปทรงแปลกตาตึกที่มีรูปทรงสวยงามเดี๋ยวตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะจากด้านล่างที่บาโบย่างขึ้นมาด้านบนนะฮะท่านผู้ชมครับจะเห็นนะฮะบรรยากาศนะฮะมุมด้านล่างและกับมุมตึกที่สวยๆงามๆแปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายผ่อนคลายบาโบเองก็ที่ว่าจากเมื่อยอิดกลายนะฮะจากการเฮ็ดงานนะฮะมารับชมภาพบรรยากาศยามค่ำคืนตึกที่เปิดไฟระยิบระยับสวยงามเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยหายเมื่อยทันทีเนาะ โอ้โห นี่ป่ะพี่น้องที่เพิ่นบอกว่ากรุงเทพดุจเทพสร้างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเมืองสวรรค์เนี่ยพี่น้องเนาะ บ่ตายก็สัมผัสได้ <laughs> เดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตรงสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะที่ ตัดผ่านเนี่ยถนนนราธิวาสและถนนสาทร ว้าวฟังนี่พี่น้อง จุดจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะจะเป็นจุดแล่นมาของนะฮะ วัยรุ่นนะฮะหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ช่องนนทรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมาเชื่อมต่อกับ สถานีรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็น รถเมล์ที่เชื่อมต่อไปยังพระรามสามนั่นเอง โอ้โห แวบแวบแวบพี่น้องแวบแรกที่บาโบก้าวขาขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะจากสายตาที่เลี้ยวเห็นก็ถือว่าจะเป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามในหูนะสวยงามในตาพี่น้องเอ๋ยนะบอกกันเลยว่ามื้อนี้บาโบเองก็ถือว่าอยากจะเก็บภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้เดินทางมาส่วนข้อมูลในเรื่องเล่าบาโบอาจจะบ่เก่งนะพี่น้องนะบ่เก่งหรือว่าบ่ฮู้ในเชิงลึกนะฮะมาในเชิงท่องเที่ยวท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบาโบก็อย่าลืมให้ข้อมูลบาโบเนาะพี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้นะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมเพื่อมี fc หรือว่าพี่น้องฟังลาวเฮาได้เบิ่งคลิปบาโบตอนนี้อยู่จะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องจะได้มีข้อมูลที่รับชมจากภาพและข้อมูลที่ถูกต้องโอ้ คำแล้วพี่น้องเอ๋ยจะเห็นภาพบรรยากาศแบบ แตกต่างกับยามมื้อเว้นนะพี่น้องนะถ้ามายามมื้อเว้นก็ถือว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนเนี่ยถ้ามายามมื้อคืนก็จะเป็นบรรยากาศร่มเย็นแน่จักหน่อย อันนี้ตึก Empire จากฝั่งนี้เดี๋ยวบาโบจะพาท่านผู้ชมนะฮะย่างไปเนี่ยอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสวนลอยฟ้านะฮะเป็นสวนต้นไม้นะครับที่ให้บรรยากาศนะฮะเป็นสวนต้นไม้ที่อยู่เกาะกลางนะฮะอยู่เกาะกลางของนะฮะถนนสองฝากฝั่งนะฮะที่วิ่งสวนกันไปมานะฮะบนถนนนะฮะนราธิวาสนะฮะ ว้าวนี่คือบรรยากาศของนะฮะสกายวอล์กนะฮะที่เดินไปยังสวนลอยฟ้านั่นเอง ว้าวว้าวนะฮะสวัสดีทักทายพี่น้องอีกเทื่อนึงนะฮะที่เขามารับชมคลิปของบาวบูนะพี่น้องนะ ท่านใดที่เขามาแล้วนะฮะก็อย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องนะฮะ โอ้ วันนาเสือนะพี่น้องว่าจะมีนะฮะ สถานที่แบบนี้อยู่ในเมืองไทยนะพี่น้องนะนะฮะ ส่วนตัวบาวบูเองแหละก็บ่เคยไปเมืองนอกหรอกพี่น้องนะ แต่มีโอกาสแค่มาอยู่เมืองไทยเก็บภาพบรรยากาศฝากต่อทุกท่านนะฮะที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ พี่น้องคนไทยนะฮะที่นะฮะไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะฮะถ้าคิดฮอดประเทศไทยนะฮะอยากมาเล่นมาเที่ยวนะฮะฝากเบิ่งคลิปบาโบไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> สถานที่แห่งนี้นะฮะเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายนะฮะบนถนนนราธิวาสนะฮะถ้ามาจาก บี ที เอส นะก็คือ เปลี่ยนสถานีนะฮะตรงสถานีสยามนะฮะแล้วก็ผ่านสถานีราชเทวีแล้วก็ ผ่านสถานีสา สาลาแดงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเชื่อมต่อสถานีส่องนนทรีว้าวหรือว่าจะมาตรงนะฮะ รถรถเมล์นะน่าจะเป็นรถเมล์ขนส่งนะฮะที่เป็นรถเมล์ บี ที เอส กับบนแน่ใจเด้อพี่น้องหรือว่า เอ็ม อาร์ ที เนาะ ว้าว ฮ่าพี่น้องเอ้ยจินตนาการไปถึงหยังจินตนาการไปถึงหยัง ว้าว ว้าว โห โอ้โหมุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็งามมามุมนี้มุมนี้ อ่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บรรยากาศวิวด้านหลังพี่น้องเอ๋ยนะครับบอกกันเลยว่า มันอลังการมาคือมาหลายขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะตามชีบาโบได้สัมผัสนะฮะตามชีบาโบได้เห็นนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เขามารับชมบาโบนะพี่น้องบอกกันเลยว่า จะสัมผัสได้ถึงจินตนาการถ้าได้มาเยือนและมาสัมผัสนะกรุงเทพมหานครเที่ยวบัดปีกะบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มื้อนี้ถือว่าอากาศเย็นลมเย็นเนาะพี่น้องเนาะบาวโบจะเลือกมาย่ามเมื่อคืนเพราะว่าเคยมาย่ามกลางเว้นแล้วเก็บภาพบรรยากาศย่ามมื้อเว้น นะก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศย่ามกลางคืนก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่ง จะมีไฟแสงสีนะฮะเปิดจากลานดางสะท้อนขึ้นมานะฮะ เบิ่งไปตามบล็อกเวย์นะฮะทางยางก็ถือว่าเป็นภาพที่แบบ งามหลายมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้จะเลี้ยวลงไปนะฮะจะเป็น เส้นทางที่อาจจะบอกเลยว่าเกี่ยวไปโง่มากเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเดี๋ยวเรามาฟังนี้มาฟังนี้ ฝั่งนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่งามขนาดเลยเลี้ยวไปด้านนี้โอ้โห เกินคำบรรยายเลยพี่น้องบอกเลยว่า เกินคำบรรยายเลยนะฮะ โอ้โห บ่น่าเชื่อว่าตรงเกาะกลางของถนนนะฮะจะสร้างเป็นสวนสาธารณะสวนลอยฟ้าได้แบบนี้ขนาดนี้ โอ้โหเกินคำบรรยายดีพี่น้องเลยนะฮะ บนสองฝากฝั่งที่เป็นถนนนะฮะมีรถแล่นรถผ่านเอาเบิ่งจากมุมนี้อีกทีนึงนี่ฟังนี่ นี่ฟังนี่ฟังนี่ ป๋าดฟังนี่ งามเด้พี่น้องงามอีดีเด้ มา โอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศนะเป็นย่างกลางคืนกะที่ได้ภาพบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งจุดมุมนี้ ว้าว มองไปทางด้านล่างนะพี่น้องน่าจะเป็นสกายวอล์กที่ย่างแล้วก็มีไฟเปิดนะ โอ้โห ง่ายดีนะ โอ้โห ง่ายไปเลย ได้ใจเลยพี่น้อง stop กัน จากสกายวอล์กที่บาวโบย่างลงมานะพี่น้องนะจะมีช่องทางนะฮะที่เป็นช่องทางหลายศอกหลายมุมจักสิย่างไปทางไหนเลือกบ่ถึงเดี๋ยวบาวโบจะย่างเลือกลงไปทางล่างนั่นกันแล้วกัน ว้าว คือนักคนกรุงเทพนะพี่น้องนะคนกรุงเทพนะหลังจากที่เพิ่นเลิกเวียกเลิกงานนะเพิ่นกลับบ้านนะแล้วเพิ่นจะผ่านเส้นทางแต่ละเส้นทางนะบอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่แบบสวยงามนะฮะผ่อนคลายทุกการเดินทางหลังจากที่กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศที่บาวโบเองมาสัมผัสนะอยากเห็นอยากสัมผัสนะฮะเมื่อแต่อยู่บ้านก็บ่ได้เห็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะต้องออกมาจากบ้านบ้างอาจจะได้เห็นแบบเรื่องเล่าวที่มันสวยงามและเรื่องเล่าวที่มันอ๋อแปลกหูแปลกตาสำหรับเฮาที่บ่เคยเห็นเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บาวโบนะก็เคยมาแล้วแต่ว่ามาย่ามหมู่เว้นเด้ มื้อนี้มาย่ามกลางคืนนะโอ้ โอ้โหเดี๋ยวจะย่างลงไปด้านล่างพี่น้องเอ้ย นี่คือภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่าสวยงามนะ บาวโบเองยอมรับนะพี่น้องนะว่าคนไทยเขาเก่งนะพี่น้องเก่งในเรื่องเล่าการเอ่อสร้างนะฮะหรือว่าจินตนาการออกแบบนะฮะดัดแปลงสถานที่นะฮะจาก สถานที่น้อยๆนะครับให้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจและเป็นสถานที่ที่น่าอลังการนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าทางย่างก็ถือว่าสิ้นสุดอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ๋ยนะเขาจะเลี้ยวไปด้านบนนะ จะเลี้ยวไปด้านบนจะเป็นภาพที่งามอีกแบบหนึ่งนะ คลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าได้เดินทางมาณจุดๆนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่บาวโบเก็บมาฝากตอนทุกท่านเนี่ยท่านผู้ชมที่มักคลิปของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะท่านใดก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบนะข้อมูลใดที่ว่าบ่ถูกต้อง ก็ถือว่าขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะบ่เก่ง อยากมาท่องเที่ยวอยากมาเรียนรู้นำทุกท่านท่านใดที่มาก็อย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดไลค์นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบนะสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บาโบสีล่าท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ